กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมมาทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องรถเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ น้องรถนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาครับ ถูกจังๆเนาะครับหนึ่งๆครับท่านผู้ชม ผีผู้ชายขี่รถชนกันครับ รถชนอยู่ ที่เขากำลังก่อสร้างเฮ็ดหนทางครับท่านผู้ชม มากลางคืนบ่เห็นหุ่งว่าซั่นครับเนาะ แล้วก็ชนรถที่เขากำลังก่อสร้างล่ะครับท่านผู้ชม โอ้แต่สิโตนครับ อยากได้ส่วนบุญครับอยากกินเหล้าขาวว่าซั่นครับอยากกินเหล้าขาวเนาะ มาบอกเลขน้องรถจ๊ะจ๊ะจังๆครับงวดสำคัญกระแสนแตกเพิ่นว่าถูกทั้งครอบครัวครับท่านผู้ชมเนาะเป็นทะเบียนรถครับงวดนี้ มาตบทะเบียนรถใส่ครับสิเป็นตัวใดเด็ดๆเนาะครับเนาะมาถามน้องรถกันครับก็มียูทูบเบอร์มาหลายครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวแอมมาทงสิพาเขาไปสอบถามครับ สวัสดีครับน้องรถสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องรถ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเนาะเจใหญ่ตัวครับน้องรถ
ค่ะ
ผู้เพิ่นมีโชค ถือเบิดบ้านที่บ่ครับที่ผ่านมาน่ะนะ
ค่ะ ถูกเบิดบ้านค่ะ ว่างหั้นนี่
โอ้ยไผล่ะมาบอกครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
เออ มันมีคนถูกรถชนอยู่ค่ะ มีถูก คนถูกรถชนอยู่ ฟากบ้านไปหน่อยหนึ่งค่ะ
ครับ
ถูกรถชนตาย บัดนี้คนผู้นั้น
โอ้
กินเหล้ามาค่ะ
ครับ
กินเหล้ามา แล้วก็ อั่น กินเหล้ามาบัดทีนี้ อั่น รถเขาเฮ็ดทางอยู่นะค่ะ บัดเราบ่เห็น
โอ้
บัดนี้ รถชน บัดเลามาตำท้ายรถ รถเฮ็ดทางนั่น
ครับ
ตายอยู่หั้น บัดนี้เพิ่นมาเข้าความฝัน
ครับ
บัดมาเข้าความฝัน เพิ่นก็เลยบอกว่า อั่น เลข เลขรถมอไซค์นั่น คันอยากมีโชคซื้อเอาเด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
บัดนี้ ก็เลยว่างวดที่แล้วเนาะค่ะ
ครับผม
งวดที่แล้วเลขที่มันออกสิบเอ็ดน่ะ
ครับ
ให้ซื้อเอาเด้อ เลขรถมอไซค์นั่นเพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้ ก็เลยบ่มี ก็เลยตื่นเช้ามาก็เลยมาเบิ่งมันสิแม่นความเพิ่นอีหลีบ่
ครับ
ก็เลยซื้อนะค่ะ ซื้อสิบเอ็ดก็เลยถูกจะ จะจ๋าเลยค่ะ สิบเอ็ดงวดค่ะ
ครับสิบเอ็ดบ่ครับทะเบียนรถมอไซค์ก็สิบเอ็ดบ่ครับ
ค่ะ สิบเอ็ด
อืมเอาเอาเข้าเรื่องเลยครับงวดวันที่สิบหกสิงหานี่ครับสิตัวใดเด็ดๆครับฝันว่าจังไดครับเว้าสู่ฟังหน่อย
อืม อ่า บัดนี้ต่อวิกเลยเดะค่ะ เพิ่นก็มาอีกค่ะ
ครับ ครับ
บัดต่อวิกมาอีก เป็นผู้เฒ่านั่นล่ะ ของ ของเพิ่นตายญ้อนเหล้าเนาะค่ะเนาะ
โอ้ครับผม
เพิ่นก็เลยบอกว่า อั่น งวดนี้สิให้โชคอีกเด้อเพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้สิให้โชคอีก บัดนี้ให้โชคก็บอกอีกแหน่ติตัวใดก็เลยว่าน่ะ
ครับผม
ก็อยู่ในรถอีกนั่นล่ะเพิ่นว่าให้ใส่คักคักโลดบัดนี้เพิ่นว่า
อยู่ในรถอีก จัดหนักเลย
เออ จัดหนักแต่ว่าถ้า ถ้าเลขออกแล้วนี่ ก็ ขอเหล้าแหน่เด้อเพิ่นว่าของเพิ่นตายญ้อนเหล้าเพิ่นมักเหล้าเนาะค่ะเนาะ
โอ้ เพิ่นตายญ้อนตายญ้อนเหล้านี่คือรถอุบัติเหตุกินเหล้าเมา
ค่ะ
โอ้ครับครับ
ญ้อน ญ้อนญ้อน
อืมอุบัติเหตุโอ้ครับก็
ญ้อนกินเหล้าเมา ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องเนาะครับเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นความฝันของน้องรถเจ้รถครับ
ค่ะ
อืมเพิ่นบอกเลขบ่บาดนี้
เพิ่นก็บอกเลขให้ไปเบิ่งเอาในรถอีกเพิ่นว่า
ในรถมอเตอร์ไซค์อยู่ไสล่ะมอเตอร์ไซค์นี่บ่จอดอยู่นี่บ่
ค่ะมอไซค์ก็อยู่นี่ล่ะค่ะจอดอยู่นี่ล่ะค่ะ
ครับบ่าวแอมเห็นแล้วล่ะบ่าวแอมเห็นแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
เพิ่นมาเฮ็ดจั่งใดว่าซื้อเอานี่เพิ่นได้ตบทะเบียนหรือบ่ได้ตบหรือบอกซื่อๆ
เพิ่นก็ตบท้ายรถปั๊วๆเลยล่ะค่ะ
ตบเลย
ค่ะ ตบท้ายบอกจ๊ะๆเพิ่นว่า
จ๊ะๆ
ค่ะจ๊ะๆ
อืมแน่นอนแน่นอนเจ้รถอันผู้ผู้ตายนี่ผู้เพิ่นตายนี่อายุจักปีรู้บ่ครับ
ประมาณ ประมาณสี่สิบเก้าปีนี่ล่ะค่ะ
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าสินี่ล่ะ
สี่สิบเก้า ห้าสิบนี่เนาะ
สี่สิบเก้าห้าสิบนี่ล่ะค่ะประมาณนี้ล่ะ
อืมครับครับครับเพราะว่าคนในหมู่บ้านนี่บ่ครับ
บ่ค่ะ คนอยู่บ้านอื่น บ้านอื่นสิกลับบ้าน
โอ้
คือว่าไปสิไป
โอ้ต้อง
เลามาแต่งานศพพ่อใหญ่นั่น
อืม
บัดนี้เลามาแต่งานศพบัดนี้ก็เลยสิกินเหล้ามาแต่งานศพนั่นล่ะก็สิกลับบ้านเจ้าของบัดนี้
ครับ ครับ
พอดีเขาเฮ็ดทางเลาบ่เห็นน่ะค่ะเลาเมาเหล้า
โอ้
ชนดากรถเขาเซ็ดขอหลอบ่ได้เมือฮอดเรือน
ครับผม โอ้ โอ้ครับเนาะ
อ่าบ่ได้กลับบ้านเลย
อาถึงขาดถึงขาดครับ
ค่ะ
เพิ่นอาจสิอยากกินเหล้าขาวก็ได้เนาะ
ค่ะเพิ่นอาจสิอยากกินเหล้าขาว
ครับอ้าวบ่ยากบ่ยากขอให้เข้าสามตัวจังๆครับเดี๋ยวสิพา เอฟ ซี มาเบิ่งทะเบียนรถครับคันนี้เนาะน้องรถเนาะ
ค่ะคันนี้ล่ะค่ะจอดอยู่นี่
ครับผมขออนุญาตเด้อครับเด้อ
ค่ะค่ะ
ครับครับๆมาเบิ่งกันครับผม
ค่ะไปดูทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะ
อันนี้เป็นทุ่งนาข้างบ้านน้องรถล่ะครับท่านผู้ชมอันพุ่นเป็นหนทางเนาะน้องรถเนาะมองมองส้นแถวพุ่นบ่ครับ
ไปเบิ่งทะเบียนรถกันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะค่ะ
อืมพุ่นพุ่นรถแล่นอยู่ทุ่ง
ชนแถวพู้นล่ะค่ะ แถวหนทางพู้นล่ะ
อืมครับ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 ผมแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเนาะท่านผู้ชมโอ้รถไถก็มีตัวคันสองคันนี่บ่แม่นเนาะน้องรถเนาะ
ค่ะสองคันบ่แม่น
ครับผมโอ้เดี๋ยวเด้อครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นี่ค่ะทะเบียนรถเพิ่นทะเบียนรถที่น้องรถว่าเนาะค่ะเนาะ
อืมๆๆ
สี่เก้าหนึ่งหนึ่งค่ะ
อืมครับผม
นี่เนาะค่ะเนาะของน้องรถเพิ่นฝันหนึ่งหันหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะ
คันถ้าน้องรถน้องรถ ขออนุญาตมาทางเพียงทางพี่นะครับแป๊บหนึ่งอันเพิ่นตบบริเวณใดล่ะน้องรถทางท้ายหรือทางหน้า
นี่ล่ะค่ะเพิ่นจั่งซี้เลยจ๊ะๆเพิ่นว่าแต่ว่าขอเหล้าแหน่เด้อเพิ่นว่าคันมันอีกงวดนี้เพิ่นว่า
อู้ไหนอู้ไหนอู้ ขอเหล้า อืมคันถ้าแม่นน้องรถซื้อสิใส่ตรงๆตัวใดครับนี่
คันแม่นสิซื้อใส่ตรงตรงบ่คะก็สิใส่หนึ่งเก้าสี่
หนึ่งเก้าสี่
ค่ะ
หนึ่งเก้าสี่
ค่ะหนึ่งเก้าสี่นี่ล่ะ
อืมครับผมเอ้าก็อาจสิเป็นโชคเพิ่นให้โชคเนาะครับเพิ่นสิมักหนึ่งเก้าสี่หรือว่าสี่เก้า
สี่เก้า
สี่
หนึ่ง
สี่เก้าตรงกับอายุเพิ่นพอดีนะคะเนาะ
ค่ะสี่เก้าตรงกับอายุผู้เพิ่นตายสี่เก้าสิเข้าห้าสิบนี่ล่ะค่ะ อายุผู้เพิ่นตาย
อ๋อครับๆๆๆตรงกับอายุเพิ่นพอดี
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวลองเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะค่ะเนาะความฝันเนาะค่ะเนาะบางเทื่อ
ครับความฝันความฝันเป็นแนวทาง
บางเทื่อก็แม่นบางเทื่อก็บ่แม่นลองเบิ่งค่ะลองเสี่ยงเบิ่งอีกเทื่อเพิ่นให้โชคอีก
ครับ
ค่ะ
อันนี้ หนึ่งเก้าสี่แต่ทะเบียนรถนี่แต่ทะเบียนรถนี่สี่เก้าหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งออกแล้วเนาะ
ค่ะหนึ่งหนึ่งมันออกแล้ว
ครับอากะให้เอฟ
ทะเบียนสี่เก้า
ซี
ต้องซื้อหมุนเบิ่งค่ะ
หนึ่งหนึ่ง เก้า
ครับหมุนเอาหมุนเอา
หมุนเอาค่ะ
ครับผม
กลับหน้ากลับหลังค่ะเนาะทะเบียนรถสี่เก้าหนึ่งหนึ่งค่ะ
อืม ครับครับเดี๋ยวอันเบิ่งเลื่อนไม้ให้แหน่น้องรถเข็มมันอยู่เท่าไหร่ครับ
เรือนใหม่
ตัวท้ายมันตัวท้ายมันครับ
ตัวถ่ายมัน ตัวถ่ายนี่บ่คะ
ครับ
หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ
ใช่ผมให้เบิ่งก่อน
แม่นบ่
ใช่เว้ยตัวบ่แม่นบ่แม่นโอ้ตัวที่ตัวนี้มันร้อยสี่สิบ
หัวตัวถ่ายเลย ร้อยสี่สิบ
<laughs> อันหมายถึงเข็มไม้มันตัวนี้ครับนี่
โอ้โอ้สองหนึ่งห้าบ่
สอง สองหนึ่งห้าสองหนึ่งห้าครับผม
อืม
เนาะ
เข็มไม่สองหนึ่งห้า
ครับ
เข็มใหม่สองหนึ่ง
ค่ะเขียนใหม่สองหนึ่งห้า
อืมคาถาทั้งหน้าก็สามแปดห้า
เข็มใหม่สองหนึ่งห้าเด้อค่ะเด้อ
สามห้าแปด อันนี้เป็นเข็มไม้
ทะเบียนสี่เก้าหนึ่งหนึ่ง
ครับ ครับมีหยังเพิ่มเติมอีกอยู่บ่น้องรถ
สองหนึ่งห้าเขียนใหม่รถเป็น ก็ก็บ่มีหยังเพิ่มเติมล่ะค่ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับน้องรถสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณครับ
ครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้องรถเนาะครับท่านผู้ชมเนาะผีผู้ตายอยากกินเหล้าอยากได้ส่วนบุญล่ะครับท่านผู้ชมเนาะมาตบทะเบียนเป๊ะๆอยู่ว่าซั่นครับหมายเลขทะเบียนกันนี่ล่ะครับสี่เก้าหนึ่งหนึ่ง สี่เก้าหนึ่งหนึ่งครับกระตัดเลนเนาะครับเนาะงวดว่างหันกันหนึ่งหนึ่งน้องรถเพิ่นก็มีโชคครับงวดนี้สิให้จ๊ะๆจังๆรวยๆว่าซั่นครับท่านผู้ชมก็ไปสลับหน้าสลับหลังกะเลนครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่กับน้องรถครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเลขเลื่อนไม้ครับอันนี้เป็นเลขเลื่อนไม้ครับท่านผู้ชมเนาะเลขท้ายก็สองหนึ่งห้า สองหนึ่งห้าครับท่านผู้ชมขอให้มีโชคใหญ่สำหรับคลิปนี้เบาแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยานเพิ่งไปไสครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝากเนาะครับเนาะไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงเนี่ยได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ